สวัสดีครับผม วันนี้อยู่กับสนจหรือสเนคแจ็คครับ วันนี้จะพามาชมชุดเครื่องเสียงราคาไม่เกิน หกหมื่น บาทครับ เราให้เป็นชุดสี่คูณสี่ เราได้ไปทั้ง สี่ ใบ แล้วก็กลาง สี่ ใบ แล้วก็ชุดเหล็กครบ mix ครบ พร้อมเปิดพร้อมดังครับ ในราคานี้จะมีอะไรกันบ้างครับ ไปชมกันครับผม เราจะรีบรีวิวหน่อยนะครับ เพราะว่าลูกค้ามารอที่หน้าร้านแล้วครับ มาดูในส่วนของ power ครับ จะเป็น ดี เอ ห้าศูนย์ศูนย์สี่ ครับกำลังขับอยู่ที่ ห้าพัน วัตต์ครับ ก็จะเป็น สี่ Channel นะครับ ขับเบส สอง Channel แล้วก็ขับกลาง สอง Channel ครับผม ถัดมาก็จะเป็น cross analog ครับ ตัวนี้เราปรับไปให้พร้อมเปิดพร้อมดัง เราปรับไปให้เรียบร้อยครับผม สามารถปรับเป็น สาม ทางก็ได้ครับ ใน cross ตัวนี้เราปรับเป็น สอง ทางไปให้ครับ ถัดมาก็จะเป็นไมค์โปรพัท ยู เอ็ม สิบเก้า ครับผม ให้สัญญาณที่ไกลถึง ห้าสิบ เมตรเลยครับผมสามารถจูนขึ้นได้จูนสัญญาณได้ครับ ถัดมาก็จะเป็นปลั๊กตัวนี้ก็จะรวมปลั๊กทุกอย่างไว้ในปลั๊กตัวเดียว สามารถบอกกระแสไฟบอกแรงดันไฟ ตัวนี้ save เครื่องของเราได้ดีมากครับ มาดูในส่วนของ mix กันครับผม จะเป็น mix Kevlar สามารถปรับเบสกลางแหลมได้ตามใจชอบ เสียบไมค์ได้ สี่ ช่องครับผม มี อี คิว ในตัว เปิดบลูทูธ เปิดเพลงไร้สายก็ได้ครับ ในชุดนี้มีเอฟเฟกต์ Echo ถึง สิบหก เสียงครับ สามารถปรับได้ตามใจชอบครับผม ส่วนสายสัญญาณเราก็แถมไปให้ในชุดทั้งหมดครับเราเก็บสายให้เรียบร้อยใช้งานไม่ยุ่งยากแน่นอนครับผม ส่วนสายลำโพงนะครับ ลูกค้าอยากได้เป็น ยี่สิบ เมตรครับ เราก็จัดให้ได้ครับผม ตามใจลูกค้าครับ มาดูในส่วนของตู้ลำโพงกันครับผม ตู้เสียงกลางก็จะเป็นตู้ เอ สิบสอง เป็นดอกโครงปั๊มนะครับ ชุดนี้ได้ดอกโครงปั๊มไป ดอกลำโพงนะครับ ก็จะเป็นดอกอบอ้อมโครงปั๊มนะครับ ส่วนดอกแหลมก็จะเป็นดอกแหลมทอร์นาโดตองแปดครับผม สามารถตั้งได้เขียนได้ครับ ตู้ใบนี้มีสลักลูกปืนให้พร้อมครับ ถัดมาในตู้เบสครับ จะเป็นตู้เบสเทอร์โบปาก สิบแปด นิ้วครับ เป็นตะแกรงฉีกไป ไม้อัดก็จะเป็นไม้อัด ยี่สิบ มิล ขอบเหล็กไปให้ทั้ง สี่ ใบครับผม ทั้งเซตนี้ก็อยู่ในราคาไม่เกิน หกหมื่น บาทครับผม ลูกค้าอยากได้ตู้ใบนี้กลางใบนี้ แล้วก็ power รุ่นนี้เราจัดให้ตามงบลูกค้าตามใจลูกค้าได้เลยครับผม
โสดในคอนเสิร์ตแฮะคนโสดในคอนเสิร์ต โสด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 อะไรกันนะโสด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 จะทำไมอะโสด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 สบายใจอะโสดโสดก็โสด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 อะไรกันนะโสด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 ทำไมอะโสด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 สบายใจอะไรกับใครที่ไหนยังไงหรือไงกูเป็นคนโสดอยู่ในคอนเสิร์ตพอกูมาระเบิดก็เมามันไอ้นั่นก็โสดไอ้นี่ก็โสดพอกูคนโสดได้มารวมกันมีชาไปมาก่อนไม่ค่อยคงตัวมีตัวจะมากลับมาพัวพันคืนนี้กูพร้อมใส่เดี่ยวตัวตัวไม่มีเมียไม่ผัวนั่นเจอกัน หลีกทางให้ผมหน่อยผมชนไม่ถอยละเพ่น้องรีบช้านะทางซ้ายพี่เบรกไม่ได้ละเน่เก็บกดทั้งหมดจ้ะทิ้งภาพปฏิบัติต้องใช้ธนบัตรให้ไม่รักคนสดก็ไม่เป็นไรสแกนได้ไหมละเน่ดูดิคนนี้มันก็ดูดิคนนั้นมันก็ดูดิคนนั้นมันก็ว้าวโสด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 อะไรกันนะโสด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 ทำไมอะโสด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 สบายใจอะโสดโสดแล้วก็โสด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 อะไรกันนะโสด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 ทำไมอะโสดโสดโสดสบายใจอะไรกับใครที่ได้ยังไงแล้วไงกูเป็นคนโส อยู่ในคอนเสิร์ตก็กูไม่ระเบิดก็เมากันไอ้นั่นก็โสดไอ้นี่ก็โสดก็กูมันโสดเรากันมีชาไปก่อนไม่ค่อยเข้าตัวมีตัวต้องประกอบมาพอกันคืนนี้กูพร้อมสิ่งเดียวตัวตัวไม่มีไม่พูดได้เจอกัน อะไรกันนะ ทำไมอะ สบายใจอะ อะไรกัน ทำไมอะ สบายใจอะไรกัน อะไรกัน อะไรกัน ทำไมอะ สบายใจอะ อะไรกัน ทำไมอะ สบายใจอะไรกันยังไงยังไงลูกกัน
เป็นไงกันบ้างครับ ได้ฟังเสียงแล้ว ถูกใจลูกค้าท่านใดก็สามารถมาสั่งซื้อที่เพจบริษัทเอกซาวด์ชัยภูมิจำกัด หรือว่ามาที่หน้าร้านสาขาสองได้เลยครับ เราสามารถจัดให้ได้ตามคำขอของลูกค้าครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ